นะครับ นิทานเรื่องนี้เรื่องสมบัติที่หายไปนะครับ ตรงกับหัวข้อที่เราบอก
อันนี้ ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องเลยนะคะ
ในป่าแห่งหนึ่งที่อุดมสมบูรณ์มาก มีเจ้ากบกับเจ้าหนูเพื่อนรัก สองตัวเป็นเพื่อนรักกันมาก สนิทสนมกันมาก อยู่ในป่า ทั้งคู่อาศัยอยู่ในโพรงที่ทำด้วยดินข้างในแสนจะอบอุ่นสะดวกสบาย ทั้งเจ้ากบและเจ้าหนูต่างพึ่งพาอาศัย
จะหลับอยู่แล้วเนี่ย
ไม่เคยที่จะทะเลาะ ไม่เคยที่จะมีปัญหากัน พอตกกลางคืน พระจันทร์สวยงามมาก เจ้ากบก็ชวนเจ้าหนูว่า โอ้ มาดูสิ พระจันทร์สวยจริงๆเลย ก็มานั่งคุยกันนะครับ อย่างสนุกสนานเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง แต่วันนี้มีบางสิ่งบางอย่างที่แปลก คือเจ้าหนูก็พูดขึ้นว่า เออ ถ้าเรามีเพชรนิลจินดา มีเครื่องประดับ สวยๆงามๆก็ดีไม่น้อยนะเจ้ากบนะ เจ้ากบก็หัวเราะใช่ใช่จริงๆด้วย ต่างคนก็แยกย้ายไปนอนต่างคน หลายวันต่อมาครับ วันนั้นพระจันทร์เต็มดวง เจ้ากบก็กระหายน้ำก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็จะเอาใบกลีบดอกบัวเนี่ยจะไปตักน้ำเพื่อจะดื่มนะครับ ระหว่างที่จะไปตักน้ำเนี่ย แสงพระจันทร์เนี่ยต้องกับหนองน้ำในบึงส่องแสงระยิบระยับสวยงามจับตาเหมือนเพชรนิลจินดา เจ้ากบก็เสียงดังตะโกนโวยเร็วเข้าเร็วเข้าเจ้าหนูเพื่อนรักเจ้าหนูเพื่อนรักเรารวยกันใหญ่แล้ว เนี่ยสงสัยจะเป็นคำอธิษฐานของเรานะละมั้งที่วันนั้นเนี่ยทำให้บ่อน้ำของเราเนี่ยเต็มไปด้วยเพชรนิลจินดาเร็วเร็วเร็วมาดูเข้า เจ้าหนูก็ตื่นจากโพรงงัวเงียขึ้นมาดู โอ้แสงระยิบระยับเต็มบ่อปลาไปหมดเลย โอ้นี่ยังมืดอยู่นะเราคงจะไปเอาเพชรนิลจินดาไม่ได้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเจ้ากบเราผลัดกันมาเฝ้าไว้นะอย่าให้ใครขโมยเพชรนิลจินดาของไปล่ะ ดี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 เหมือนกันเจ้ากบกับเจ้าหนูก็ตกลงกันนะครับผลัดเปลี่ยนเวรยามกันโดยที่ให้เจ้ากบเนี่ยเป็นคนเฝ้า เจ้ากบก็เคลิ้มพระจันทร์เต็มดวงมองไปที่สระน้ำของตัวเอง ก็เห็นแสงระยิบระยับที่ผิวน้ำโอ้เพชรนิลยังเคลิ้มถึงความร่ำรวยของตัวเอง สักครู่ก็พลอยหลับไป สะดุ้งตื่นขึ้นมา เฮ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวเราเราง่วงเหลือเกินไปเปลี่ยนให้เจ้าหนูเนี่ยมามาเป็นยามเฝ้าบ้างดีกว่าใช่ไหมครับเจ้าหนูก็ ตื่นขึ้นมา โดยที่เจ้ากบไปปลุกเขาบอก อ่ะถึงตาเจ้าไปเฝ้าเพชรนิลจินดาของเรา เจ้าหนูก็งัวเงียตื่นขึ้นมา โอ้ ทรัพย์สมบัติระยิบระยับเต็มสระน้ำของเราไปหมดเลยพรุ่งนี้เราก็จะรวยเป็นมหาเศรษฐีแล้วนะสินะเจ้ากบเอาเถอะเอาเถอะข้าง่วงเหลือเกินแล้ว เออข้าไปนอนก่อนแล้วกันนะครับเจ้ากบเข้าไปนอน ในขณะที่เจ้าหนูก็เคลิ้มมองดูสระน้ำของตัวเองแสงระยิบระยับที่ต้องผิวน้ำแหมมันเป็นประกายของเพชรนิลจินดา สักพักเดียวก็พลอย หลับไป
หลับไป
จนกระทั่ง รุ่งเช้าพระอาทิตย์ส่องแสงก็ยังไม่ตื่น จนมีเสียงไก่ขัน ตกใจตื่นมาปุ๊บพระจันทร์หายไปแล้วพระอาทิตย์มาแทนที่หนองน้ำในบึงนั้น ก็จะเป็นผิวน้ำธรรมดาที่ว่างเปล่าตกใจเฮ้ยทรัพย์สมบัติเราหายไปไหนหมดเนี่ย หายไปหมดเกลี้ยงเลย โวยวายเสียงดัง จนทำให้ เจ้ากบนี่ตื่นมา อะไรกันอะไรกัน ทุกคนมาถึงที่อยู่ขอบริมสระบึงของตัวเองใช่ไหมครับอ้าวเพชรนิลจินดาของเราหายไปไหนแล้วเนี่ยหายหมดไปแล้วโอ้ยทำไงดีเนี่ยแต่ที่จริงอะมันมีไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมครับทำไงดีล่ะเนี่ย เจ้าหนูก็โมโห เจ้ากบเจ้าแน่เลยเพราะเมื่อคืนเนี่ยเจ้าเป็นคนเฝ้าเวรยามก่อน เอ๊ะเจ้ามาโทษข้าได้ยังไง เจ้ากบว่าเจ้าหนูตอบกลับไปใช่ไหมครับ ก็เจ้ามาก็ยังเห็นเลยที่เจ้าเจ้านั่นแหละเป็นคนที่ขโมยเอาไปทะเลาะกันใหญ่เลยครับ ตั้งแต่นั้นมาเจ้าหนูกับเจ้า
กบ
เจ้ากบเนี่ย
ก็เลย
ก็แยกกันไปแยกทางไปไม่เจอเจอกันอีกเลยกอดกันไม่อีกทะเลาะกันไปมา นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย แค่รอให้ค่ำคืนผ่านมาเมื่อพระจันทร์ต้องแสงไอ้แสงระยิบระยับนั้นก็กลับมาเหมือนเดิม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็สอนให้เรารู้ว่าให้ใคร่ครวญก่อนพิจารณาก่อน นะครับก่อนที่จะปักใจเชื่อหรือจะทำสิ่งใดสิ่ง เหมือนอะไรครับเหมือนเด็กๆพอเห็นโฆษณาในทีวีแหมเขาดูการ์ตูนอยู่ใช่ไหมครับมันตื่นเต้นอยากได้ตัวตุ๊กตุนตัว ของเล่นแบบนั้นแบบนี้เกมกดแบบนี้ขนมกินอร่อยแบบนี้โดยหารู้ไหมว่าจริงๆแล้วในโฆษณาเนาะเขาทำแบบโอ้ภาพให้ดูดีใช่ไหมครับแสนสวยแต่พอไปซื้อจริงขนมเนี่ยไม่กระจิ้มนึง อร่อยก็ไม่อร่อย ขนมที่เขาแถมมาก็ไม่ได้เรื่องเล่นแล้วก็พัง ดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งแหกปากโวยวายบอกคุณพ่อคุณแม่ไปซื้อขนมซื้อของเล่นให้หนูหน่อย ช้าๆคิดให้ดีใคร่ครวญซะก่อนเดี๋ยวจะเหมือนเจ้ากบกับเจ้าหนู นะครับอ่ะทุกคนทำงานต่อได้